หมู่บ้านช้างนะครับผมศูนย์คชศึกษาสุรินทร์นะฮะ ก็ นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะฮะ ดูจากร้านค้านะครับเนี่ย ค่อนข้างร้างเลยนะฮะ ก็ยุคโควิดก็แบบนี้ครับผม ก็อันนี้เป็นร้านค้านะครับผม ก็ยุคโควิดนะฮะทำไงได้ครับ ที่จอดรถ ก็ตรงไป สบายดีสุรินทร์ สวยมาก ก็ดูของที่ระลึกไปก่อน กระเป๋า นี่จุดจำหน่ายบัตรนะครับ ไปดูตั๋วหน่อยครับ ผู้ใหญ่ชาวไทยห้าสิบบาทนะครับเด็กโตยี่สิบบาท อาดู
หวี โอ้ไม่เคยหวีผมค่ะ จบไหม
ชีวิต โอ้มี True ห้าจี ด้วยเลยครับเนี่ยสิบวิธีป้องกันโคโรนาไวรัส ศูนย์จำหน่ายบัตร
แล้วเราไม่ได้ดูแล้วช้างอ่ะ
ค่าตั๋วห้าสิบบาทนะฮะ เด็ก ฮะ
คนละใบ
ว่า
หนึ่งล้านห้าแสน
<laughs> อ๋อเรื่องช้างช้างเรื่องใหญ่นะครับ อ๋อ เรื่องใหญ่คือห้องน้ำใช่ไหม ศูนย์คชศึกษาสุรินทร์นะครับ ก็ ก็ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับคนละ หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อคน วันนี้อากาศเป็นใจมากๆเลยครับ <laughs> ขี่ช้างเที่ยวนะฮะ ก็คนดูช้างนะครับผม ก็ ลูกช้างก็มีนะฮะ ตรงนี้เป็น เป็นปางช้างใหญ่นะครับผม อุ้มลูกอยู่ถ่ายไม่ได้ นั่งช้างนะครับคนละร้อยนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นที่แสดงนะครับผม ก็มีการแสดงเนี่ย น่าจะแสดงเป็นรอบๆนะฮะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็ ไม่มีรอบแสดงนะครับผม เข้าใจว่ารอบแสดงเนี่ยน่าจะเป็นเที่ยงเที่ยงหรือตอนบ่ายๆนะครับ หมู่บ้านฟานช้างนะครับช้างแฝดโรงทำกระดาษจากมูลช้างสุสานช้างก็ อยู่บริเวณนี้นะครับผม ลานแสดงช้างศูนย์คชศึกษาสุรินทร์นะครับ ก็ บริเวณเนี่ยร่มรื่นมากนะครับผม ก็ล่ำตีนเอาไว้ฮะสั้นๆนะครับ มาชมบริเวณนี้นะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ เมืองช้างสุรินทร์ โอ้สวยมากครับเสื้อผ้าเด็กๆ ตู้เติมเงินออนไลน์ก็มีนะครับในนี้ บริเวณแถวนี้เนี่ยก็ เป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับ นี่ กาแฟต่างๆนะฮะ ก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับผม เสื้อผ้าก็ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล อ๋อ นี่ไซส์ L นะครับ โอ้ อะไรนะสองตัวเนี่ยไม่เข้าใจ
หรี่อยู่เมื่อเช้านี้จุดบุหรี่ปุ๊บแล้วก็เดินออกไปกลิ่นบอกเฮ้ยใครสูบบุหรี่อ่ะก็ยังว่าอยู่
โอ้
ขนาด จุดแล้วก็เดินออกไปนะยังเหม็น
โอ้ที่บ้านเนี่ยโอ้โห เมื่อก่อนก็ไปบ้านอีกฝั่งหนึ่งตอนย้ายไปอยู่ใหม่ๆโอ้โหญาติมาสามคนจุดสามมวนห้าคนจุดห้ามวน
ต้อง
เราจะตายเราตั้งสมัย
ต้องต้องต้องคนสูบจริงนะใครใครใคร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ศูนย์คชศึกษาสุรินทร์นะครับ ก็ ออกแบบ แปลกตาดีครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปขวางทางเขานะครับ โลกของช้าง เข้าใจว่าทำเป็นประตูเพื่อเก็บค่าตั๋วนะครับ <laughs> ด้านในเนี่ย ค่อนข้างมืดนะครับผม ก็ ดูภาพถ่ายสวยๆของช้างกันนะครับ เป็นภาพศิลปะที่สวยสดงดงามมากๆนะครับผม มาดู Guinness World Record นะครับ The World Largest อ่ะมาดูตรงนี้นะครับผม Elephant World นะฮะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับผม นี่เป็นบริเวณ ลานช้างนะฮะ ร่มรื่นและ สวยงามมากๆครับผม